อืมกลิ่นอะไรอะคะคุณครูเหม็นจังเลยอืม ใครไม่อาบน้ำกันเนี่ย เหม็นเด็กๆเหม็นไหมคะ ไหนกลิ่นของใครกัน อืมมีกลิ่นจริงๆด้วยค่ะเด็กๆ เอ๊ะใครไม่อาบน้ำกันนะกลิ่นเหม็นมากๆเลยตอนนี้ งั้นเดี๋ยวคุณครูเอจะพาเด็กๆไปตามหากลิ่นนี้กันนะว่าใครเอ่ยที่ไม่ยอมอาบน้ำทำให้เหม็นไปหมดเลย อุ๊ยนี่ไงคะเด็กๆครูเอเจอแล้วค่ะแต่เอ๊ะกลิ่นเหม็นๆที่คุณครูได้กลิ่นเนี่ยจะใช่กลิ่นของเจ้ามอมแมมหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะพร้อมหรือยังเอ่ย มอมแมมเรื่องรัตนาคชนาถภาพละละนามนัสสิริเกียรติ แล้วก็มอมแมม และแล้วคุณแม่ก็ปรากฏตัวขึ้นเจ้าหนูมอมแมมตรงนั้นน่ะได้เวลาอาบน้ำแล้วจ้าถ้าคุณแม่คนนี้ได้ทำความสะอาดอะไรแล้วก็เธอจะทำให้สะอาดหมดจดทุกซอกทุกมุมเลยทีเดียว เมื่อแม่บอกว่าไปแปรงฟันนะจ๊ะไม่เอามอมแมมไม่อยากแปรงฟัน แล้วก็สระผมอาบน้ำสู้ๆไม่เอาไม่สระไม่สระไม่เอาไม่อยากอาบน้ำคุณแม่คิดไว้แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้จึงจัดเตรียมแผนดีๆไว้รับมือเจ้าหนูน้อย คุณแม่แกล้งพูดเสียงดังถ้าอยากเป็นเจ้าหนูมอมแมมอยู่อย่างนี้เดี๋ยวคงเจอสามวายร้ายแน่ๆเจ้าหนูน้อยสงสัยวายร้ายอะไรคะแม่ คุณแม่เริ่มเล่าพร้อมกับวาดรูปให้ดูวายร้ายตัวแรกตาใหญ่เกือบเท่าหัวมองเห็นได้รอบทิศแมลงวันยังไงล่ะมันชอบเกาะติดตัวเด็กเด็กเหม็นๆคนอื่นเมินหนีเด็กนี่เหม็นสาบน้ำไม่ยอมอาบสภาพเกินดูหึ่งหึ่งบินมาเข้าหาเจ้าหนูแมลงวันมันรู้ถูขาตอมตอมและนี่ก็คือภาพวาดที่แม่อุตส่าห์วาดให้ดู วายร้ายตัวที่สองชอบดูดเลือดด้วยนะมันจะมาหาก็เพราะว่าไม่ยอมสระผมหมักหมมรุงรังพันยุ่งนุงนางแถมยังคันจริงๆวายร้ายที่แม่ว่าก็คือเหายังไงล่ะผมที่ไม่ได้สระจะเป็นบ้านที่เหาชอบมากๆเลยภาพนี้แม่ก็วาดให้ดู วายร้ายตัวสุดท้ายมองไม่เห็นตัวแต่ทำให้ปวดจี๊ดจี๊ดในปากแมงกินฟันยังไงล่ะมันจะทำลายฟันจนผุไม่เหลือดีปวดฟันจี๊ดจี๊ดเหมือนมีดทิ่มแทงแปะกินแล้วไม่แปรงโอ๊ยแมงกินฟัน แล้วนี่ก็คือภาพวาดของแม่เหมือนกัน คุณแม่วาดรูปเจ้าหนูมอมแมมถ้าวายร้ายทั้งสามโจมตีลูกพร้อมกันลูกแม่คงแย่แน่ๆ หนูไม่ได้เป็นแบบนี้สักหน่อยแม่โอ้โอ้ ว่าแล้วก็มีวายร้ายตัวหนึ่งบินมาหาเจ้าหนูมอมแมมแล้วค่ะเด็กๆ แมลงวันพากันบินมาจากไหนไม่รู้ เพราะว่ามันได้กลิ่นเหม็นๆของเด็กไม่ยอมอาบน้ำ เจ้าหนูตกใจวิ่งตะโกนลั่นบ้าน ไม่เอา หนูไม่อยากเจอวายร้ายพวกนี้ ไปไปไป เข้าไปหลบในห้องน้ำเลยลูก เดี๋ยวแม่จะสอนท่าสุดยอดไม้ตายให้ เจ้าหนูรีบวิ่งปรูดเข้าห้องน้ำทันที และแล้วคุณแม่ก็จัดการถอดเสื้อผ้าแสนสกปรกกองไว้ล่อแมลงวัน และเตรียมอาวุธไว้ให้ลูกครบมือ จากนั้นคุณแม่คนเก่งก็เริ่มสอนสามท่าไม้ตายปราบจอมวายร้าย หนึ่ง แปรงพิฆาต ฟันบนปัดลงล่าง ฟันล่างปัดขึ้นบน ไล่ให้พ้นแมงกินฟัน สอง สะสะอาด ขยี้เบาๆ ฟองนุ่มทั่วหัว เหากลัวหนีไกล สาม ขัดถูสู้ซ่า อาบน้ำสู้ซ่า ถูแขนถูขา ถูหน้าถูหลัง ล้างคราบสกปรกตกท่อไปเลย ตัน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  ไม่ช้าไม่นาน เจ้าหนูมอมแมมก็แปลงร่าง เป็นเจ้าหนูสะอาดปิ้ง ตัวหอมน่ารัก น่ากอด เป็นยังไงคะเด็กๆ เจ้าหนูมอมแมมหล่อไหมคะ คุณแม่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โอ้โห ตัวสะอาดแบบนี้ เจ้าสามวายร้ายคงไม่กล้าเข้าใกล้ลูกแล้วล่ะ แต่ทว่าเจ้าหนูน้อยก็ยังคงเล่นซน จนมอมแมมทุกวัน สุดยอดสามท่าไม้ตายของแม่จึงใช้ปรับความมอมแมมอยู่อย่างเป็นประจำเลยค่ะ เป็นยังไงคะ เด็กๆ เจ้าหนูมอมแมม มีใครไม่ชอบอาบน้ำเหมือนเจ้าหนูมอมแมมบ้างเอ่ย เด็กๆจะต้องอาบน้ำนะคะ ถ้าเด็กๆไม่อาบน้ำไม่แปรงฟัน ไม่สระผม ก็จะทำให้เจอจอมวายร้ายทั้งสามตัวเหมือนเจ้าหนูมอมแมมเลยค่ะ สำหรับนิทานวันนี้นะคะ คุณครูเอ๋ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
กิจกรรมส่งคุณครูเอ๋วันนี้ ถ้าหากเด็กๆไม่อยากเจอเจ้าสามวายร้าย เด็กๆจะต้องทำอย่างไร ให้เด็กๆอัดเป็นคลิปวิดีโอ และส่งคำตอบมาที่ไลน์กลุ่มนะคะ
ท่าบริหารสมองวันนี้เรียกว่าท่าปุ่มสมองค่ะ นับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก่งมากค่ะเด็กๆ เยี่ยมมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูเอ๋ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ